ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปนะครับ Thai Chess Duel นะครับ วันนี้เปิดเบี้ยคู่ม้าขวาขึ้นไปนะครับเจอกับเบี้ยคู่กลางม้ามาขึ้นม้าขวาไปเลยนะครับตำแหน่งนี้ม้าเทียมมาแล้วนะครับเม็ดไปครับ โคนขึ้นไปรับปีกซ้ายนะครับ เสริม แทงเม็ด แทงเบี้ยริมนะครับเบี้ยริมเป็นเบี้ยก้ามปูนะครับ คุมเบี้ยฝั่งปีกขวาของเราไว้ก่อนนะครับตำแหน่งนี้เราก็ เม็ดนะครับ เม็ดขึ้นไปยืนตำแหน่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ สีขาวเสริมโคนเราเดินม้านะครับเป็นม้าโยงขวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บขุนทางด้านปีกซ้ายนะครับเสริมโคนเทียมขึ้นไปนะครับ เสริมตัวขึ้นไปลุยตรงกลางเลยนะครับตอนนี้ก็ขุนเก็บขุนเหมือนกันครับขุนเข้าวัง เอาเรือมาผูกโคนไว้ก่อนครับตำแหน่งนี้นะครับ เอาเรือประกบคู่นะครับ พร้อมที่จะ ห้ำหั่นนะครับเบี้ยริมมาก็กินตัดเข้าไปนะครับ เอาเม็ดกินต่อเม็ดนะครับ ตำแหน่งตอบเอาไม่เอากับเรานะครับกิน ตัดเบี้ยนะครับทำลายทรงเบี้ยกินฉีกของแผ่นด้านปีกซ้ายนะครับ กินฉีกไปนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินนะครับ ก็จะเป็นแท่นให้เรานะครับได้ยืนนะครับ เอาตัวไปยืนครับสวยงามนะเอาใช้ม้ากินครับ แทงไล่ไปเลยครับนะครับ ไล่ม้าแล้วก็ไล่เม็ดนะครับ เราจะไล่สองขยอกนะครับเป็นการเอาทีเดินครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ FC นะครับเด็กๆและเยาวชนครับ จังหวะแบบนี้นะครับ ดูไว้นะครับเป็นจังหวะทีเดินนะครับ เราจะได้เดินฟรีถึง2ครั้ง2ทีนะครับ เม็ดต้องกินมานะครับ เบี้ยกินขึ้นไปเห็นไหมครับเบี้ย2ตัวนะครับคุมเบี้ย3ตัวของสีขาวทางด้านปีกขวาของสีดำนะครับ สีขาวต้องเอาโคนมายืนนะครับยืนแล้วก็เอาโคนดันขึ้นไปผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ถึงจะคุม3ได้นะครับแต่เขายังเป็นจุดอ่อนนะครับอนาคตเราก็จะปั๊มโคนนะครับ โคนตัวในทางด้านปีกซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับปักขึ้นไปต่อโคนครับ เรือตำแหน่งนี้ของสีขาวยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไกลหัวใจนะครับเราก็ยืนล่อเป้าไว้ก่อนนะครับ ยืนล่อเป้าไปอีกสักพักหนึ่งครับโจรตัวขึ้นมาเราก็จะเพ่นนะครับ หนีเข้าป่าเหมือนเสือนะครับ เสือเวลาโดนตำรวจไล่จับหรือว่าชาวบ้านไล่จับเสือก็จะเพ่นนะครับเป็นเสือเพ่นหนีเข้าป่าไปนะครับจังหวะนี้นะครับ เป็นตาเดินของสีขาวนะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับก็มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,400 กว่าๆนะครับ เอามากินขึ้นไปจับกินโคนนะครับ ผู้เล่นจะเห็นหรือเปล่าเห็นนะครับเห็นตำแหน่งนี้เรา เบี้ยนะครับของสีขาวสวยงามนะครับเบี้ยคู่หน้าขุนครับ จังหวะนี้ ลอยครับ ลอยเบี้ยไปเลยนะครับ ถ้าไม่กินเราจะกินตัดเข้าไปหาหน้าขุนนะครับ บังคับนะครับสีขาวครับต้องกินนะครับ แต้มนี้ครับเขาเรียกว่าเบี้ยลอยฟ้านะครับ เบี้ยลอยฟ้าถอยม้ากินมาก็ถอยม้ามาจับเบี้ยนะครับ เบี้ยทั้งสองตัวนะครับ บังคับนะครับ เหมือนกับภาคบังคับว่า เอาขุนครับขุนจะเพิ่งไปไหนนะครับ 1,420นะครับเอาขุนมาโผกนะครับ เราก็เสริมไปด้วยโคนนะครับยืนแท่นนะครับ อย่าหลายจิตหลายใจนะครับเราใช้โคนดีกว่านะครับเรือกดก็ได้ครับเรือกดก่อนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆเลยครับทีนี้เอาโคนไปครับ โคนไปยืนครับยืนแบบสวยๆนะครับ ถ้าขุนหลบตากดเราก็จะกินเบี้ยนะครับ สีขาวนะครับยังมีความห่วงใยนะครับห่วงเบี้ยนะครับ คนเรานะครับ หมากรุกนะครับบางทีเรา ก็ยังต้องยอมตัดนิ้วนะครับทิ้งนะครับเพื่อรักษาชีวิตไว้นะครับ สีขาวยังห่วงเบี้ยนะครับกินครับเปิดลุกไปหนึ่งทีนะครับ เราได้เบี้ยเห็นไหมที่ร้อยนะครับ ที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ตำแหน่งนี้ก็เอาม้ารุกอีกหนึ่งที ดีหรือเปล่านะครับ เอาเรือดีกว่านะครับ เอาเรือรุกนะครับม้าตัวนี้เราไม่หนีนะครับ เพราะว่าตัวป้องกันนะครับของสีขาวนะครับก็คือโคนนะครับตัวนี้เป็นอุปสรรคมากนะครับ เป็นอุปสรรคในการบุกนะครับ เอาเรือรุกไปหนึ่งทีนะครับ ขุนลงนะครับเอาเรือมาซ้อนไว้ครับ เรือซ้อนไว้ก่อนนะครับ เขากินม้าเราจะปั๊มโคนขึ้นไปนะครับ โคนไปถึงตาหกเมื่อไหร่นะโอ้โห คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับม้ามาไล่เรือนะครับ ผูกเบี้ยจุดอ่อนด้วยนะครับ จำเป็นนะครับ ย่อเรือลงมานะครับกลับมาครับกลับนะครับหนึ่งตานะครับ ไปครับอยู่ไม่ได้นะครับเมืองบางกอกนะครับ ผู้บรรยายนะครับไก่เก้าฟ้านะครับก็คอแห้งนะขอ กรึบน้ำนิดนึงนะครับถอยครับถอยก่อนครับ ถอยกรวดนะครับ ชื่นใจนะครับก็ ฝากต่อเราจะระเบิดเบี้ยฝั่งนี้นะครับเราไม่เล่นด้วยนะครับ เราปั๊มเบี้ยขึ้นไปนะครับมอนยันหลักนะครับที่ตำแหน่งฉอชิง5นะครับ ค้ำไว้ก่อนครับเราสามารถโยนม้าไปต่อม้านะครับ ตัวป้องกันของสีขาวนะครับ ไปครับ สีขาวเดินขุนมาทำไงเนี่ยม้ากลับได้ไหมนะครับ ก็กลับได้นะครับ ม้ากลับมาได้อยู่นะครับ มากลับมาแต่เราอยากจะโจมตีนะครับ อยากโจมตีมากกว่านะครับ ทิ้งม้าไปเลยนะครับ สีขาวมีตัวป้องกันเยอะมากเลยนะครับเอาเรือไปกดนะครับ ทิ้งม้าทิ้งมือทิ้งหมดแล้วนะครับ เอาเรือไป ซ้อนครับซ้อนครับซ้อน ไปลุกไม่ได้นะครับลุก เขาก็เอาเรือเอาขุนมาติดนะครับ เราก็ติดจังหวะอีกนะครับ กี่แต้มที่สวยจริงๆนะครับต้อง เรือยังไม่ต้องกดนะครับรอมาลุกนะครับถ้าเขากินม้าเรานะครับตำแหน่งนี้ไม่มีปัญหาครับซ้อนเรือเลยครับ ไล่กินโคนครับถ้าเขาเอาเรือมาโผกก็ เราจะปั๊มโคนขึ้นไปหาเลยนะครับ ลอยโคนนะครับเพราะเรือข้างหลังก็จะติดอยู่นะครับ เราก็คิดล่วงหน้าไว้สัก 2-3 ช็อตนะครับ พอเป็นสังเขปนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เอาเรือมากดนะครับโจมตีโคนครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับจะทำเยี่ยงไรนะครับตำแหน่งนี้นะครับถ้าโคนหนีนะครับโคนหนีแล้วปั๊มโคนเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับในอนาคตเราจะหงายเบี้ยได้นะครับ เราจะขอคืนนะครับ ขอคืนแล้วมาเริ่มใหม่นะครับ รุกหนึ่งดอกนะครับปักเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ขุนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ขุนจะหนีไปทางไหนนะครับ น่าจะถอยหลังครับไปอยู่หลังเบี้ยนะครับ อยู่ข้างม้านะครับ เราก็จะหงายนะครับ เอ้าขึ้นมาข้างบนเลยครับหงายครับ ขุนมาล่อเป้าให้เราเอาเรือนะครับ มาลงมาลุกแล้วก็จะหนีเราชิ่งหนีเรานะครับ เราไม่สนใจตอนนี้ขอคืนครับ คนเรียกคืนเอาเรือกินครับ ดัดหลังไว้หนึ่งดอกนะครับตำแหน่งนี้นะครับ กดดันเบี้ยตัวนี้นะครับ ในอนาคตนะครับ เราก็จะเอาเรือนะครับ เอาเรือมาผูกนะครับ ขยับเรือตัวล่างนะครับลงไปทางด้านปีกซ้ายหนึ่งตานะครับ วางเบาๆนะครับอย่าวางแรงนะครับเดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้นะครับ ว่าเราไปจับกินม้าฟรีของเขานะครับ อย่าพูดดังไปนะครับคู่ต่อสู้ได้ยินนะครับก็เอาเรือมาผูกในตำแหน่งนี้นะครับ เอาเรือไปซ้อน ซ้อนก็ยังกินเบี้ยไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็เอาเรือตัวบนนะครับจับม้าด้านข้างนะครับ ไม่ให้เราก็จะกินครับถอยม้าเรากินเรือนะครับ ถอยเรือเรากินม้านะครับ ตำแหน่งนี้ต้องเอาเรือไปผูกนะครับ ผูกแล้วก็เดินได้ตัวเดียวนะครับ ขุนนะครับ คู่ต่อสู้สวนนะครับ ใช้วิธีเอาเรือมาจับม้าครับ ม้าเราก็ต้องหนีนะครับหนีไปข้างกระดานนะครับ ไปข้างๆไม่ถึงกับข้างกระดานนะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่4นะครับขอไข่4ให้เบี้ยผูกไว้นะครับ ไปครับ นะครับ ตอนนี้ม้าก็เป็นจุดอ่อนนะครับ คู่ต่อสู้ถ้าเอาเรือไปผูกใต้ม้านะครับ ตำแหน่ง จอจานนะครับ เราจะเอาม้าไปค่อมเรือนครับ สีขาวก็ต้องแพ้แน่นอนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ รุก หนึ่งทีถอยหลังหนึ่งตานะครับตำแหน่งนี้ไม่น่าจะแก้ได้นะครับ ยังไงก็ได้ม้าฟรีแน่ๆนะครับ คู่ต่อสู้ขอเสมอไม่เอาครับ ปฏิเสธครับ ใช้เล่ห์เหลี่ยมอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับ กลั่นแกล้งนะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ แต่หนีออกไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอได้นะครับ ก็ชนะไปเรียบร้อยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ผู้ชมทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ